ยญบรมครูปู่ฤาษีร้อยแปดแปดสิบโดยพระครูเอกราชบุญอาจนะครับ
ครับตอนนี้ท่านแรกครับนายสง่าสายลานะครับ ต่อไปท่านที่สองครับนายรุ่งเรืองโชคปรีชากุล ท่านที่สาม นาง นินพัฒน์แก้วแท้อันนี้ไม่มานะครับก็ข้ามไปท่านที่สี่ครับนายประกอบสุภาพร เรียงลำดับไว้ก็ได้นะครับท่านที่ห้านายวิจิตรวงศรีเทพ ท่านที่หก นายสุรพงษ์ผลเข็ม ท่านที่เจ็ด นายภูอมรมะสูงเนินเรียงตามลำดับที่ผมได้ประกาศรายชื่อก็ยิ่งดีนะครับท่านที่แปดร้อยตำรวจตรีวันชัยโพไพร ลำดับที่เก้านายผู้ชงวิเศษสิทธสิทธางกูล ลำดับที่สิบนายณรงค์ฤทธิ์อัครวงศ์วิภาส ลำดับที่สิบเอ็ด ดรดุษฎีอัครวงศ์วิภาส ลำดับที่สิบสอง นายทองแดงสิงห์สิงห์ เรียงตามลำดับไปนะครับ ลำดับที่สิบสาม นายศิระเกาะยุทธ ลำดับที่สิบสี่ นายบุญกว้างแหวนนาค ลำดับที่สิบห้า นายกองทุนกระดุมเงิน ลำดับที่สิบหก นายหินยอดสิงห์ ลำดับที่สิบเจ็ด นายหัสสาอัตโน อันดับที่สิบแปด นายโชควัฒนาปานาง อันดับที่สิบเก้า นายทองจันทร์ต้นกัญญา อันดับที่ยี่สิบนายคำพีอังคณิต อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนายวิวัฒน์แสนเจ๊ก อันดับที่ยี่สิบสองคุณสุรัตวดีพรธารา อันดับที่ยี่สิบสามคุณสิทธิพรหนึ่งนิด อันดับที่ยี่สิบสี่นายวินัททิพย์อัมพร อันดับที่ยี่สิบห้านายดาหวันโพน้ำค้าง ก็ก็ถามรายชื่อเอานะครับ อยู่วันไหนก็ขยับเข้าไปนะครับผม
ครับขั้นตอน เมื่อถึง รายชื่อของท่านนะครับท่านก็จะได้ถือพานครูนะครับนั่งคุกเข่า นะครับ แล้วก็รับการเจิมหน้าผาก จากคุณแม่ใหญ่เตือนใจตันติวงศ์หลังจากนั้นนะครับท่านก็เดินด้วยเข่านะครับคลานเข่า ต่อไปหาท่านพระครูเอกราชบุญอาจท่านจะได้ทำพิธีครอบเศียร บรมครูปู่ฤาษี ร้อยแปดให้กับท่านเป็นลำดับต่อไปแล้วก็ท่านก็ลุกขึ้นนะครับกลับเข้าที่นะครับ
ตอนนี้ ก็อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งอยู่นะครับนะครับพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ ที่ เข้าไป เจิมหน้าผากครอบเศียรครูนะครับ อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งอยู่นะครับ วันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจนะครับแทนพ่อครูเอกราชครับวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหา นะครับมามากเหลือเกินนะครับวันนี้นะครับ มาทั้งหมด เจ็ดสิบแปดนะครับที่ แจ้งความจำนงมานะครับก็อาจจะขาดบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะ อยู่ไกลด้วยนะครับบางท่านที่อาจจะมาไม่ยังมาไม่ถึงก็มีนะครับ เห็นโทรศัพท์ถามทางมาเรื่อยๆอยู่ พ่อครูเอกราชบอกว่าจะจัดทุกปีนะครับไหว้ครูในวันที่เก้าของ ทุกปี คุณพ่อครูจะจัดไหว้ครูบวงสรวง เป็นจะให้เป็นประเพณีเลยนะครับคุณพ่อครูว่าอย่างนั้นนะฮะเป็นประเพณีไหว้ครูสิบคุรุเทพบารมี ช่วงนี้ท่านใดที่ เจิมหน้าผากครอบเศียรเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปถ่ายอะไรได้นะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับเราจะมีอาหารกลางวัน เสร็จแล้วเราจะมานั่งที่เดิมนะครับ แล้วก็จะมีการ ให้พบปะแลกเปลี่ยนนะรับประทานอาหารไปด้วยแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มแต่ละชุดแต่ละท่านได้ออกมาพบปะ พูดคุยทักทายนะครับจะให้ว่าไม่เด้บ่านี่จะเผากลับเด้อ ใครอยู่ไกลก็อย่าเพิ่งกลับครับกลับตอนสายๆหน่อย <laughs> คุณพ่อสมศักดิ์ยังไม่กลับง่ายนะวันนี้ <laughs>
ครับขออนุญาตนะครับได้ บอกกล่าวนะครับท่านพระพราหมณ์แม่พราหมณ์นะครับที่ ถือขันครูนะครับเพื่อเข้าไปประกอบพิธีนะครับบางท่าน นะครับในส่วนของเหรียญยี่สิบสองบาทนะครับยังหาไม่ได้ยังไม่ครบ นะครับหลังจากท่านเสร็จจากพิธี ในส่วนของการเจิมหน้าผากครอบครูเสร็จนะครับเมื่อกลับไปถึงบ้านนะครับท่านก็ เอาขันครูขึ้นบูชาท่านก็เอาเหรียญใส่ ในตอนนั้นก็ได้นะครับตอนนี้อาจจะหาไม่ได้นะครับ ก็
เอากลับเอากลับไปบ้านก็วางไว้บนหิ้งพระนะครับแล้วก็ นับเงินเหรียญบาทยี่สิบสองเหรียญใส่อยู่ที่บ้านก็ได้เช่นกันนะครับ
สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับไม่ได้มีรายชื่อ นะครับ ในขันครูนะครับทราบว่าขันทราบว่าขันครูจะมีครบอยู่นะครับ จะมีครบอยู่ได้ รับการบอกกล่าวนะครับจากท่านที่นะครับได้มา บอกสักครู่ว่าบางท่านมาใหม่ไม่มีขันครูนะครับคือไม่ได้ลงรายชื่อแต่ขันครูนะครับจะครบอยู่นะครับท่าน ได้เดินไปหาท่านพาน ท่านพานโต๊ะเลยนะครับจะมีขันครูที่ไม่มีรายชื่ออยู่นะครับ
อ๋อ อาจารย์ต้องเตรียมไว้อยู่
ครับผมครับผม
โอ้
ครับผม
จ้าสาธุ โอ้อยากมีขันครู เหลือเหลือไหม อาจารย์ต้องเหลือไหมครับขันครู มาจากไม่ไม่มีเหลือเลยคุณแม่ทำยังไงเนาะ ไม่ได้แจ้งจำนงไว้เขาจะแจ้งจำนงไว้ครับคุณแม่ ครับ เขา ชุดที่หนึ่งอยู่นะครับนะครับช่วงนี้ รับการเจิมหน้าผากนะครับจากคุณแม่ใหญ่เตือนใจตันติวงศ์นะครับเสร็จแล้วก็จะ ครอบครูครอบเศียร นะครับโดยพ่อครูเอกราชบุญอาจนะครับ ช่วงนี้อยู่ในลำดับชุดที่หนึ่งอยู่นะครับ ชุดที่หนึ่งถึงลำดับที่สิบห้าต่อไปลำดับที่ยี่สิบหกก็ นายสมศักดิ์ ทุรินไทยสงฆ์ ยี่สิบเจ็ดนางสาวพรหมธิดาสังขพิลา ยี่สิบแปดนายสำราญชัยสาลี ยี่สิบเก้านายศรีดาพันลำพัก สามสิบนายอัมพรนามไทยสงฆ์ สามสิบเอ็ดนายอุทิศมโน สามสิบสองคุณสุวรรณาอนันตปรีชา สามสิบสาม สิบตำรวจตรีชัยวรานนท์ทองมหา สามสิบสี่ นายถาวรพรหมาวีเศษ จากสปป.ลาวนะครับ สามสิบห้า นายผ่านดอนอิน สามสิบหก นายวิษณุ ม่วงไข่ สามสิบเจ็ด นายบัวผันชัยราช สามสิบแปด นายมนตรี รัตน์วงศ์ สามสิบเก้า นายจำนงพิมลเอกอักษร สี่สิบ นายอภิสิทธิ์มาศคำจันทร์ สี่สิบเอ็ด นายวิษณุกรสาสอน สี่สิบสอง นายพัชรพลพรหมพุทธา สี่สิบสาม นางคุณการวีสีขาว สี่สิบสี่ คุณจรวยรัตน์เพชรไพฑูรย์ สี่สิบห้า นายชลสิทธิ์ป้องศรี สี่สิบหก นางสาวสุกัญญามาพงศ์ สี่สิบแปด นางสาวมณีกา เกิดศักดิ์ สี่สิบเก้า นายสมจิตพยักษานะครับในอยู่ในชุดที่หนึ่งนะครับที่ผมอ่านรายนามนะครับก็ขยับขยับเข้าไปเป็นลำดับลำดับไปนะครับ
กับขออนุญาต นะครับได้ นำเรียนนะครับให้กับท่านที่ ได้มาสมทบนะครับ หรือว่ามาทีหลังแล้วก็ ไม่ได้ลงทะเบียน นะครับ ที่มี นะครับความเลื่อมใส นะครับที่อยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ นะครับของท่าน พ่อครูท่านอาจารย์เอกราชบุญอาจในวันนี้นะครับ ที่ ไม่ได้มีขัน ขันครูนะครับไม่ได้มีขันครู นะครับหลังจากที่ทั้งสองกลุ่มนะครับได้ทำพิธีครอบครู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะไปต่อท้ายในชุดสุดท้ายนะครับอนุโลมให้ท่าน นะครับไม่ต้องใช้ขันครูนะครับ ท่านก็ประกอบพิธีเหมือนกับที่ทาง ศิษย์ครูเทพที่มีขันครูนั่นก็คือท่านเข้า ต่อคนสุดท้ายของชุดที่สองแล้วก็นั่งคุกเข่า นะครับรับการเจิม จากคุณแม่ใหญ่เตือนใจ นะครับท่านพนมมือนะครับพนมมือ แล้วก็รับการครอบเศียรครูจากท่านอาจารย์เอกราชบุญอาจในส่วนของปัจจัย นะครับที่ท่าน นะครับจะ ร่วม ร่วมในการ ร่วม ร่วมในการบำรุงสำนักคุรุเทพบารมีนั้นก็แล้วแต่ศรัทธาของท่านนะครับด้วยความเมตตาจากท่านอาจารย์เอกราชบุญอาจได้อนุโลมให้ท่านที่มาสมทบนะครับหรือว่ามาภายหลัง นะครับได้มาเห็นพิธีการมีความเลื่อมใสพร้อมทั้งอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ นะครับ ก็สามารถที่จะปฏิบัติตามที่ผมได้ได้กล่าวนำไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ท่านต่อท้ายในชุดที่สองนะครับต่อท้ายในชุดที่สองนะครับเข้าไปประกอบพิธีเหมือนกับ สิทธิที่ท่านได้มีขันครูทุกอย่างเพียงแต่ท่านไม่ต้องนำขันครูไปเนื่องจากขันครูมันไม่พอ นะครับ
ท่าน
นั่งคุกเข่านะครับรับการเจิม
ท่านผอ.ครับ
นะครับครับผม
เมื่อสักครู่เห็นคุณแม่ท่านหนึ่งนะท่านมาท่านบอกท่าน ไปทางไหนแล้วเนาะ
เออสามารถต่อท้ายได้ครับ
ก็อยู่ต่อท้ายได้นะครับคุณแม่
เออสามารถต่อท้ายได้นะครับ
เดินไปทางไหนเนาะกี้
ครับ
ท่านได้มาสอบถามอยู่ก็คอยต่อท้าย
ในชุดที่สอง
ในชุดที่สองนะครับ
ในช่วงนี้ยังอยู่ในชุดที่หนึ่งอยู่
ชุดที่หนึ่งอยู่นะครับ
ครับครับ เป็นพิธีการที่ เรียกได้ว่าเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับศิษยานุศิษย์ของคุรุเทพบารมีทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมา จากทั่วทุกสถานที่ นะครับวันนี้ เราได้รับความเมตตาจากคุณแม่ใหญ่เตือนใจกันติวงศ์ นะครับ กายสังขารของเสด็จพ่อ ปิยมหาราชนะครับ ที่จะได้รับการเจิมหน้าผากนะครับพร้อมทั้ง ได้ครอบเศียรบรมครูนะครับจากท่าน จากเอกราชบุญอาจนะครับวันนี้นับว่าเป็นมงคลเป็น สิ่งดีงามนะครับที่ลูกศิษย์ทุกคนนะครับได้ภาคภูมิใจ วันนี้เดินทางมา บางท่านอย่างที่เราได้มีการนะครับทำความรู้จักกันตั้งแต่ต้นนะครับมาจากทางต่างประเทศก็มี นะครับมาจากทั่วทุกภาคนะครับ มาจากจังหวัดตาก
จังหวัดตากก็ไกลเหมือนกันนะครับ ว่าจังหวัดตากไกลแล้วยังสปปลาวก็ไกลกว่าจังหวัดตากบินมาจากสปปลาวเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณพ่อพราหมณ์นะครับท่านพี่สุทินทองปอนนะครับหรือที่เราเห็นในกลุ่มไลน์ของพวกเราสุทินเกษานะครับที่ท่านได้อำนวยความสะดวกให้คำแนะนำเพิ่มเติม นะครับในส่วนของพิธีการต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แบบ นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นมงคล นะครับแก่ ทางลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์นะครับของพ่อครูทุกทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ
ก็มีนะครับพ่อพราหมณ์นะครับได้นำมวลสารร้อยแปดมหาเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมพศสองห้าสี่เจ็ดนะครับท่านใดที่จะร่วม บูชาหรือว่า บริจาคเนาะไปสมทบทุนก็ใส่ในพานได้ ในงานนี้นะครับอ๋อถ้าเรามาร่วมในงานนี้ครับให้ผมไปวางไว้ตรงไหนข้างหน้าดีไหม หรือยังไง ครับครับ อ๋อครับครับก็แล้วแต่เนาะ
ต่อไปเป็นกลุ่มที่สองนะครับเตรียมตัวเลยนะครับก็แถวเลยนะครับกลุ่มที่สอง
คุณพ่อประกอบสุภาพ
กลุ่มที่สองนะครับ ลำดับที่หนึ่งนะครับ คุณ
นี่ครับยูสี่ครับบูชาอ่ะ
คุณตรีเนตรปางจรัสนะครับจากจังหวัดมหาสารคาม
ก็แล้วแต่ศรัทธาครับ อ่าเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ลำดับสองนะครับคุณสมศักดิ์สารเสวต
อันนึงครับอันนึง อ๋อครับครับครับ
นะครับ
ผมว่าให้ไปว่างไว้ตรง
กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สอง
เอาตรงคนดีกว่า
ลำดับที่สามคุณอนุชิตพึ่งดอน ลำดับที่สี่คุณนันทภพมันจิต นะครับลำดับที่ห้า คุณฉลาดแก่นจักรนะครับลำดับที่หก คุณนพกรอวบอิน นะครับลำดับเจ็ด คุณเสถียรคุณพ่อพราหมณ์เสถียร เสาเวียงนะครับลำดับแปด คุณชลอเอี่ยมสิรินะครับลำดับเก้า คุณพ่อสุทินทองปอน นะครับลำดับทองบอนนะครับขออภัย <laughs> ลำดับสิบนะครับคุณกฤษดาศรีหาโน ลำดับสิบเอ็ด คุณสวรรค์พ่อพราหมณ์สวรรค์สมปัญญา ลำดับสิบสอง แม่พรามณีวารัตหารศรีภูมิ นะครับลำดับสิบสาม ท่านดร พ่อพราหมณ์ดรอนุศาสตร์วรบูรณ์ภูมิสุขนะครับ ลำดับสิบห้า นางสาวมณีกาเกิดศักดิ์นะครับลำดับสิบหกร้อยตำรวจโทยันยงจิตเจริญ ลำดับสิบเจ็ดนายสวัยคำมะพา นะครับลำดับสิบแปด นายสำนอง ป้อมเชียงพินลำดับสิบเก้า นะครับนายสงบ พ่อพราหมณ์สงบคำหา นะครับลำดับยี่สิบ พ่อพราหมณ์โต๊ะ รินทะนะครับลำดับยี่สิบเอ็ด พ่อพราหมณ์ประยงแก้วทองเพชร ลำดับยี่สิบสองพ่อพราหมณ์ทวีรัตน์อรัญ ลำดับยี่สิบสามพ่อพราหมณ์บรรจงกุลจันทร์ ลำดับยี่สิบสี่ พ่อพราหมณ์อัมพรปิตาระเต ลำดับยี่สิบห้าพ่อพราหมณ์บวรจันโท ลำดับยี่สิบหก พ่อพราหมณ์อุดมชัยไตรเสนี ลำดับยี่สิบเจ็ด พ่อพราหมณ์เกษมเอสตี ลำดับยี่สิบแปด พระแม่พราหมณ์ปิยมนบัวกิ่งพลศิลป์ นะครับลำดับยี่สิบเก้า แม่พราหมณ์มณีสมหมายสดรำ ลำดับสามสิบ นะครับพ่อพราหมณ์สมพงษ์ปานกุล ลำดับสามสิบเอ็ดพ่อพราหมณ์ณัฐพงศ์ศรีเศรษฐา ลำดับสามสิบสองพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ไพรินแก้วดวงตาแม่ครูติ๊กนะครับ แล้วก็สามสิบสาม พ่อพราหมณ์ชนเมือง ยีรำยิ่งรำหรือยังไงเนี่ยนะครับเป็นการเขียนไม่ใช่ผิดนะครับต้องขออภัยคนอ่านคนเขียนนะครับ
อ่าเหลือสามใช่ไหมพานครู อ๋อไม่เป็นไร คุณแม่ที่มาทีหลังเมื่อกี้นะครับท่านใดที่อยากจะอ่า อ๋อ อ๋อดีครับ อันนี้นี่ยังไม่สักครู่นี่นะนี่ครับท่านยังเหลืออยู่ยังไม่ได้ครับเชิญ คุณพ่อชื่ออะไร อุดมชัยกับ สงบ สงบคำหา คุณพ่อที่ตกเมื่อกี้เหลือเหลือสุพรรณเหลือพานอยู่สามนี่นี่นี่พระท่านได้เลยนี่ อ๋อ คุณพ่อเจิมเลยก็ได้
สำหรับท่านที่นะครับมาแล้วไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ซึ่ง กับผมขออนุญาตบอกข่าวดีนะครับเป็นความเมตตา นะครับจาก ท่านอาจารย์เอกราชบุญอาจนะครับท่านอาจารย์คุรุเทพบารมี ของลูกศิษย์ลูกหา ทุกท่านนะครับท่านได้มีความเมตตาสำหรับท่านที่ มาอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์โดยที่พานไม่ได้มีพานครูนะครับตามที่ผมแจ้งตั้งแต่ต้น นะครับให้ท่านนั้นต่อแถวนะครับ คนสุดท้ายของกลุ่มสองเลยนะครับ กลุ่มสองนะครับ แล้วท่านก็ประกอบพิธีเหมือนกับกับเหมือนกับ ทางคณะศิษย์ทำทุกอย่างเพียงแต่ท่านไม่ได้นำพานครูไปด้วยก็ใช้วิธียกมือ
นี่
นะครับยกมือ นะครับ
นะ บูชาคาถาร้อยแปด
ยกมือนะครับรับการเจิมรับการครอบเศียร
คาถาร้อยแปดบูชา
นะครับ
หลายอัน
ทุกอย่างนะ ก็ นำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับท่านที่มาสมทบนะครับในส่วนของ
เขาเขาเขาบูชาหลายอันเขาเขาอยากได้หลายอันเลย ไปให้ลูกให้หลานนั่นเอง
ปัจจัยนะครับในส่วนของปัจจัย
เออใส่เงินในหลายเลย แล้วแต่เนาะ
ท่านที่มี
ฮะ
ศรัทธาท่านที่อยากจะร่วมในการ
เลยเลย เอาเลยเอาเลยเอาให้ลูกให้หลาน
ประกอบพิธีในวันนี้นะครับท่านก็สามารถ
เอาไปให้ลูกให้หลาน เขาค้าขายเขาดีใจไปต้อนเขา
นะครับถวายปัจจัยหรือว่าร่วม
ของเขาเอาอีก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 อัน
บริจาคปัจจัยร่วมถวายปัจจัย
โอ้สี่คนหลานสอง
ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับที่ด้านหน้าเลยนะครับจะมีขันจะมีอะไรให้
เออ เลยเลย
ท่านนะครับอันนั้นก็ประกาศ
อีกอันหนึ่ง
นำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบตามนี้นะครับ
ขอขออีกอันหนึ่ง บ่แม่นอย่างไรนะ
เอาไปให้ครบคนละได้มาแล้วเนาะให้ลูกให้หลาน
หกคนหกคนฝาก
ค่ะถ้าถ้าท่านใด พิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้วรับประทานอาหารกลางวันนะคะขอ ขอเชิญรับประทานอาหารกลางวันนะคะตรงด้านข้างนะคะ กรุณารับประทานอาหารให้ด้วยนะคะ พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์นะคะรับประทานอาหารกลางวันด้วยนะคะ จะได้เป็นบุญเป็นกุศลให้กับทาง บ้านของเราด้วยนะคะ
ครับก็ ประชาสัมพันธ์ไปยัง พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ ทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้ นะครับเจิม หน้าผากนะครับครอบเศียรเสร็จแล้ว นะครับ ก็ สามารถที่จะรับประทานอาหารได้นะครับที่ ทางทางประตูทางเข้านะครับเป็นแบบนะครับ ราดข้าวนะครับทาง พ่อครูเอกราชนั้นได้จัดเตรียมในเรื่องของ อาหารเที่ยงนะครับไว้รอ